ลำดับต่อไปค่ะเป็นรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม Best Thai Brand จำนวน เก้า รายได้แก่ บริษัท Sunsweet จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ ผมองอาจกิติคุณชัยนะครับ จากบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนครับ ผมเป็นความปิติยินดีอย่างยิ่งที่แบรนด์ทางด้านการเกษตรอาหารนะครับ แล้วก็ส่งออกของประเทศไทยที่อยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่ารางวัลนี้จะเป็นส่วนหนึ่งแห่งการที่เรานอกจากภาคภูมิใจภายในขององค์กรของเราแล้วนะครับ หวังว่ายังเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับ ธุรกิจที่เราทำนะเป็นระดับประเทศ ที่จะส่งผลต่อในเรื่อง